ง <laughs> อ๋อพี่น้องส้มตำนี่ อ๋อสับปะกะเดียวบ่มีแสงเดียวบ่มีแสง งัวให้แถลมเสีย <laughs> เปียกแม่นติผัวได้อยู่ <laughs> มาบ้าบ้าบอๆกินส้มตำอยู่ผู้เดียว อือหือ อ๋อเห็นไหมมันก็จะแสงมันดับตั้งแต่ก็เสียอารมณ์เสียเนาะ งัว สิแหละแงนหน้าบ่ได้สิแหละเนี่ยเนี่ย แงนหน้าก็บ่ได้เนาะ ให้กูไปนั่งลงตำบ่ซั่นดอก <laughs> บ้าบ้าบอๆอยู่ผู้เดียว โอ้ยซั่นดอก ของส้มตำเมีย งานบ้านเพิ่งจะเสร็จพี่น้องทำงานบ้านเพิ่งจะเสร็จยังไม่เสร็จหรอกเนี่ยถูบ้านเพิ่งได้เสร็จแต่ว่า ยังไม่เก็บของเข้าที่ กินก่อนมันเหนื่อย อืม ลิชาบอกมันกินอะไรวะอย่างกะลิดอร่อย <laughs> กินอร่อย แตงเป็นลูกๆเลย อ้าว กำลังลดความอ้วนอยู่ ไขมันอันเนี้ย ไขมันเยอะ ไม่ลดผ่าตัดร่างกาย ผ่าคลอดลูกก็ผ่า ผ่าแข้งผ่าขาเส้นเลือดคลอดก็ผ่า โอ้ย แต่แนวประผ่าพี่น้องเลย มันอ้วนน้ำเลือดฝรั่งมั้ง ตอนคลอดลูกซ้ายก็ให้ตั้งสิบสามกระปุกเลือดตกเลือด สิบสามกระปุกแล้วก็ ลูกคลอดลูก คลอดลูกตาก็ให้อีกสิบสามเป็นยี่สิบหกคนน่ะ น้ำเลือดฝรั่งมันเต็มตัวมั้ง ในรถเลยอ้วนขึ้นน้ำเลือดฝรั่ง แล้วก่อนเขาโรงพยาบาลเดี๋ยวไปนั่นเป็นนี่ เลยอ้วนจ้ะ อ้วนน้ำเลือดฝรั่ง ว่าจะป่วยอยากจะว่า มันปวดแข้งปวดขา เอ้ยแม่เป็นหยัง บอกไปจมไปบ้าบ้าบอๆอยู่ผู้เดียวแม่บ้าบอๆคนบ้า จะถือโกรธโทษโทษเด้อ ยิ่งเถ่าไปยิ่งบ้าขึ้นมือนี่ผัวว่าอยู่ ลูกก็ว่าอยู่ บอกแม่เป็นอะไรทุกวันเนี่ยหลงหลงลืมลืม ทั้งว่าละเถ่าแล้วมันก็หลงลืมลืมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมแต่ว่าบอกก็ลืมให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่เนี่ยรถเด้อถ้ารักแม่รถก็ได้จ้า จะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ